ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวพระอังคารจะเคลื่อนเข้าทับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม อยู่ในกลุ่มดาวราศีเมถุนนะฮะไป สี่สิบห้า วันจนถึง สิบเก้า ตุลาคม คลิปนี้ฟังให้จบผมจะมาเล่าอิทธิพลของดาวอังคารที่ส่งผลกระทบต่อดวงชะตา ดวงคนเราไม่เหมือนกันนะครับนะก็ต้องหาโหรเช็คเอานะ แนะนำดูกับลูกศิษย์ก็ได้นะครับ ก็ทักไปทางหน้าช่องนะครับ นะผมบอกว่าเขาจะเช็คจากวันเดือนปีเกิดโดยตรงนะ อันนี้เราดูเฉพาะดาวจรนะครับไม่ใช่ว่าราศีหรือลัคนาเดียวกันดวงจะเหมือนกัน ไม่เช่นนั้นเกิดราศีเดียวกันเขาก็รวยกันทั้งโลกแล้วนะฮะดวงมันก็คงเหมือนกันหมดแล้วเพราะนั้นกรรมมันเฉพาะตนนะครับนะมันก็ต้องดูจากวันเดือนปีเวลาตกฟากฉะนั้นดวงชะตาของราศีเมถุนเนี่ยดาวเจ้าเรือนที่สิบเอ็ดหรือบ้านหลังที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มเพื่อนมิตรสหาย หรือโชคลาภรายได้ความคาดหวังนะครับ กลุ่มคนที่ทำงานร่วมทับดวงชะตา ในช่วงนี้ก็จะบ่งบอกถึงมีโอกาสได้ติดต่อเครือข่ายมิตรสหายเพื่อนฝูงหรือได้ลาภผลนะฮะจากคนร่วมงาน หรือว่ามันจะแปลอย่างว่ามันบ่งบอกถึงความหวังความฝันและเป้าหมายในชีวิตจะเพิ่มขึ้น จะมีความหวังมากขึ้น จะมีความฝันเพิ่ม จะมีเป้าหมายในชีวิตใหม่ๆเข้ามา ต้องบอกว่า บางท่านจะได้ไปเป็นสมาชิกองค์กรหรือสโมสรบางอย่าง หรือเป็นสมาชิกไปสมัครเป็นสมาชิกอะไรบางอย่างนะนะอันนี้ก็ไปดูเอา เพราะนั้นในจุดที่สิบเอ็ดเข้ามาสัมพันธ์กับจุดเกิด จุดเกิดมันหมายถึงอัตตาตัวตน ความสามารถหรือสิ่งที่คุณเป็น เพราะนั้นจะมีแรงมีกำลังในการทำนู่นทำนี่มากขึ้นเมื่ออังคารทับชะตาจะมีเหตุการณ์ให้ขยับเนื้อขยับกายขยับตัวนะฮะมีเหตุการณ์ให้หุนหันพลันแล่นด้วยทะเลาะวิวาทปะทะได้ง่ายนะฮะกล้ามเนื้ออักเสบขับรถเฉี่ยวชนเกิดขึ้นได้เหตุการณ์ให้เลือดตกยางออกเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บกายใครที่มาชวนคุณทะเลาะในช่วงนี้คุณรีบเดินหนีนะฮะเพราะว่ามันจะมีคนมาชวนทะเลาะ อีกมุมนึงเนี่ย ดาวอังคารนะฮะอยู่จุดนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงบอกว่าคุณอาจจะมีกลุ่มเพื่อน มาบอกคุณอ่ะเหมือนการสะท้อนตัวตนของคุณออกมามาเล่าให้คุณฟังว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวคุณนะครับให้เข้ากับกลุ่มเพื่อนหรือมิตรสหายบางคน และจะเกิดสิ่งดีๆกับคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เครือข่ายหรือเพื่อนฝูงในการช่วยเหลือ ให้คุณ บรรลุเป้าหมายหรือกิจกรรมบางอย่างระยะสั้นได้ภายใน สี่สิบห้า วันจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณหากคุณขอความช่วยเหลือ มันจะแปลอีกว่าคุณจะมีความหวังที่จะเป็นอิสระหรือมี กลุ่มเพื่อนฝูงที่คอยสนับสนุนความคิดของคุณ หรือเครือข่ายที่สนับสนุนความคิดของคุณได้นะถ้าคุณแบบเปิดใจนะฮะถามใครข้อมูลใดๆกับใครก็จะมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ในดวงเนี่ยคุณจะได้รับการยอมรับจากใครบางคน แล้วรวมไปถึงในมุมของดาวเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ลาภผลรายได้คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์รายได้โชคลาภก็ได้นะหรือสิ่งที่คุณจะได้มาทำอะไรต่างๆคุณยังจะได้ผลประโยชน์ นะครับไม่ว่าสมมติคุณจะโฟกัสเรื่องอะไรนะที่มันเป็นผลประโยชน์กับคุณน่ะนะฮะมันก็ยังจะได้ผลประโยชน์ รวมไปถึงว่าในช่วงนี้เนี่ยบ้านหลังที่หนึ่งคือตัวตนนิสัยอย่างที่บอกว่า ก็ต้องระวังการแสดงออก คือคุณอาจจะได้ใช้กล้ามเนื้อใช้แรงใช้กายมากขึ้น การพูดในช่วงนี้บางทีไปกระแทกใจคนอื่นได้อันนี้ก็ต้องระวังคำพูดระวังการแสดงออกทางสีหน้าท่าทาง นะจะมีคนตีความหมายคุณผิดได้ คุณอาจจะมีการแบบคือมันใช้คำว่า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือมันแปลว่าคุณอาจจะแสดงออกถึงความรักและความสุขของคุณผ่านการสร้างสรรค์อะไรบางอย่างงานบางอย่าง หรือผ่านการมีปฏิสัมพันธ์บางอย่างกับใครบางคน คือในดวงเนี่ยอาจจะมีปฏิสัมพันธ์มีการติดต่อสื่อสารกับเด็กๆลูกหลานบุตรบริวารคนอ่อนกว่ามากขึ้น และมันแปลว่าคุณอาจจะพบความสุขบางอย่างที่เป็นสิ่งเล็กๆนะเป็นสิ่งที่ตัวคุณชอบและเป็นตัวของตัวเอง รวมไปถึงว่าคุณอาจจะมีการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับผู้อื่นนะฮะ ก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ แล้วรวมไปถึงว่าคุณจะใช้ศิลปะในการแสดงออกทางความสุขและอารมณ์ของคุณ กับใครบางคนเกิดขึ้นได้ บางคนจะมีเรื่องให้เกี่ยวพันกับบุตรหลานบริวารเด็กลูกนะครับมากขึ้นมีกิจกรรมร่วมกันกับคนที่อายุน้อยกว่าอ่อนกว่าเด็กกว่าลูกลูกน้อง ลูกหลาน คนอายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเกิดขึ้นบ้าง ดาวเจ้าเรือนปุตตะทับชะตาความคิดสร้างสรรค์จะบรรเจิด แต่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าในเรือนการเงินนะฮะก็ทำอะไรก็ยังได้เงินหรือคิดอะไรก็ลองคิดเรื่องเงินเงินทองทองหรือคิดในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตหรือทางวัตถุนะฮะก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็หลังวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ย วันดาวพุธนะดาวประจำตัวคุณเนี่ยจะเคลื่อน เข้ามาอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า ราศีสิงห์เนี่ยจุดสหัชชะ จะติดต่อมากขึ้นจะได้พบเครือข่ายที่มีสีมีขั้นมีตำแหน่ง ได้พบเจอคนที่มีบารมีได้พบเจอคนที่กว้างขวาง นะฮะก็ได้นะครับหรือได้พบเจอคนที่มีความโดดเด่นในวงการในวงงานนะฮะเกิดขึ้นบางคนได้เครือข่ายใหญ่โตกว้างขวางขึ้นมีคนรู้จักคุณเพิ่มหลังวันที่สิบเก้ากันยายนนี่ดาวพุธคือดาวประจำตัวคุณจะเดินได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเกษตราธิบดีและอุดนะครับ เพราะฉะนั้นดาวพุธอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ พูดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองบางคนจะได้ทรัพย์สินได้หลักทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ในเดือนกันยาเนี่ยได้ของมีค่าชิ้นใหญ่ๆ หรือมีโชคดีบางอย่างจากญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวแต่ต้องระวังมีปากเสียงกับคนในครอบครัวเอกสารเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถมีการเปลี่ยนแปลงบางคนได้ซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัย นะฮะมันจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีญาติพี่น้องบางคนเนี่ยมีปากเสียงกับคุณหรือมีเรื่องให้เขามาหลอกลวงคุณ ให้ระวังการโดนผิดเงื่อนไขผิดสัญญาผิดคำพูด แต่คุณมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมด้วยนะไปถือศีลภาวนาหรือมันรวมไปถึงว่าได้ไปในที่เก่าๆไปนอนที่เก่าจังหวัดเก่าๆดินแดนเก่าๆหรือได้เครื่องรางได้วัตถุมงคลที่ดีกับดวงชะตาอธิษฐานจิตขอพรหรือการเรียนรู้ศาสตร์ทางจิตหรือทางจิตวิญญาณนะฮะจะมีมุมดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา ดาวพุธเนี่ยนะครับเดินร่วมกับดาวพระอาทิตย์ คือต้องบอกว่าจะได้วิชาการได้องค์ความรู้ ได้มุมมองใหม่ๆนะฮะให้กับชีวิตด้วย ดาวพุธจะเดินมาอยู่ในมุมศาสตร์ช้าเลตานุศาสตร์ช้าเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่วันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นช่วงที่ยิ่งคุณคบค้าสมาคมกับคนในวงกว้างเท่าใดจะเป็นประโยชน์ให้กับดวงชะตาคุณมากขึ้นเท่านั้นจะเป็นความมั่นคงให้กับดวงชะตาคุณมากขึ้นเท่านั้นฉะนั้นสร้างเครือข่ายให้ดีเพราะดาวอาทิตย์ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ จะมีคนใกล้ตัวบางคนที่แข็งข้อแรงใส่คุณด้วยนะครับจะเกิดขึ้นใครที่เป็นนักขายตัวกลางตัวแทนเนี่ยจะขายค่อนข้างดีนะในช่วงเดือนนี้กันยาเนี่ยนักพูดก็ได้ก็จะมีมุมดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตนักพูดนักสื่อสารนักติดต่อทนายความ นะนักประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยจะให้ผลดีในเชิงของคำพูดแต่เดือนนี้ระวังหมากัด ระวังได้มีปากเสียงกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือ อังคารก็ทับดวงอยู่อะนะครับพุธก็ไปเล็งกับราหูอีก การทำอะไรต่างๆอยู่เบื้องหลังคนอื่นหรือเป็นตัวกลางตัวแทนในดี ดาวการงานเนี่ยอยู่ในจุดวินาศอยู่นะไปจนถึงพฤษภาปีหน้าเป็นช่วงที่ควรซุ่มเงียบถ้าหากจะทำอะไรใหญ่ๆซุ่มเงียบเรียนรู้พัฒนาตัวเองหรือการไปเรียนรู้ศาสตร์แปลกใหม่ โหราศาสตร์ดาราศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะดีกับดวงชะตาคุณอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่ลงทุนอะไรใหญ่ๆงานจะเสียหายงานจะมีปัญหาเพราะว่างานหยุดจุดวินาศ บางคนได้ไปยุ่งเกี่ยวกับงานลับๆงานแปลกๆธุรกิจที่ไม่ถูกต้องมากนักหรือมีโอกาสเกิดรักลับๆมีสัมพันธ์ลับๆได้การ support ได้การหนุนหลังจากต่างเพศแบบลับๆไม่เปิดเผยใครที่มีคู่ต้องระวังทะเลาะกันหรือคู่ของคุณนะมี ลับลมคมในกับคุณหรือมีเรื่องยากแก่เข้าใจซึ่งกันและกันในเชิงของชีวิตคู่ ความจะแตกนะฮะถ้ามีคู่อะนะต้องระวัง ฉะนั้นแล้วดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมทายให้รวมๆนะก็แนะนำดูกับลูกศิษย์นะถ้าท่านใดอยากจะดูดวงแบบพื้นดวงตัวเองแล้วก็ทำนายเด่นๆเป็นอนาคตหนึ่งปีนะครับก็แนะนำดูกับลูกศิษย์เขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงให้แบบนี้นะในทางไลน์นะลูกศิษย์ก็มีหลายคนเนี่ยเขาส่งให้เนี่ยส่งหลายขอบพระคุณมากค่ะทำนายตรงมากๆเลยค่ะเนี่ย บอกพื้นดวงแม่นมากเลยค่ะเนี่ยคนนี้บอกคนนี้บอกตรงกับชีวิตมากครับขอบคุณครับเนี่ยนะก็ อันนี้คือการทำนายจากหลักวิชาโหราศาสตร์เป็นเชิงสถิตินะครับนะก็เขาก็ทายตามหลักวิชาไปนะนะครับไม่ได้เอาใจอย่างที่บอกว่าบางคนมีพันล้านแต่ทำไมลากชะตาทายมาไม่ดีจังเพราะวันหนึ่งเขาต้องหมด เขาจะถูกโกงอย่างที่ผมเคยดูดวงคนมีเงินเป็นพันล้านนะมีโรงงานสามสี่โรงงานห้าโรงงาน เขาไปชีวิตเขาหมดเนื้อหมดตัวนะครับอันนี้คือเป็นการ ดูเฉพาะดวงชะตาสำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคล คำว่าวัตถุมงคลเนี่ยมันเป็นตัวเล่นกับพลังงานในมิติของความเชื่อจริงๆถ้าใครเอาไปบูชา แล้วไม่รู้เคล็ดลับเสริมเนี่ยในการบูชาเนี่ยมันก็จะออกแนวงมงายแต่ถ้าใครบูชาโดยมีความรู้หน่อยนะโดยอิงทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาเริ่มมาอธิบายในมิติของความเชื่อในมิติของจิตวิญญาณนะของไทยเราเนี่ยมีการเล่นกับจิตมานานนะแต่ไม่เคยอธิบายทางจิตวิญญาณบางครั้งบูชาเครื่องรางไปก็ไม่ได้ผลเช่นเอาไปสร้างความขาด ทำให้ชีวิตมันขาดแคลนเช่นมันจะมาตอนไหนอย่างเงี้ยไปถามจิตใจจิตมันก็จะดึงสิ่งขาดขาดมาหาเราแต่ถ้าเราไปบูชาแล้วแบบนั่งรอบอกว่าเมื่อไหร่จะมาบูชาทีไรก็บอกเมื่อไหร่ไม่เห็นไม่เห็นได้อย่างเงี้ย เซลล์สมองเราถ้ามองในเชิงของระบบประสาทเหมือนดรโจดิสเพนซ่าท่านได้บอกไว้เนี่ยนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเลยนะคนเนี้ยในวงการพัฒนาตัวเองเซลล์ประสาทเราจะสร้างเซลล์ประสาทแห่งความยังไม่ได้ ทำให้เราไม่ได้สิ่งนั้นๆเพราะฉะนั้นบูชาเครื่องรางเนี่ยนะฮะต้องละนิวรณ์ห้าแล้วก็พยายามมโนภาพ ให้เห็นว่าเรามีความสำเร็จเพื่อจูนกับพลังงานเครื่องรางเพราะเครื่องรางที่ผมสร้างเนี่ยสร้างในตำแหน่งดวงดาวที่ดีมากนะถ้าใครอยากจะได้นะทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะเอาให้ดูนะ เนี่ยบางคนเนี่ยดูดวงกับผมมาทุกปีแหละคนเนี้ย ลูกค้าผมเยอะค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหนูทำงานต่างประเทศนะอยู่เยอรมันนะฮะทำโรงงานมาสิบห้าปีแล้วเคยดูดวงกับอาจารย์ไว้แม่นมากตรงทุกอย่างพอดีหนูบูชาเต่าศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ มาด้วยค่ะเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากหลายอย่างหนูลาออกจากงานประจำแล้วพอได้ธุรกิจที่นี่มีคนช่วยลูกค้าเข้าเยอะมากหนูได้เงินมาก้อนใหญ่จากธุรกิจไม่ถึงปีเกือบยี่สิบล้านวางแผนสามปีจะกลับไทยตอนนี้ จะกลับไปซื้อบ้านและที่ดินไว้ให้แม่ที่เมืองไทยเต่าที่มาบูชามาอัศจรรย์มากๆกับหนู อันนี้เขาดูดวงกับผมเขาบอกว่าอาจารย์ทำนายมายี่สิบห้าข้อเกิดขึ้นหมดเลยค่ะไม่ถึงปีอาจารย์ทายแม่นมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เขาอันนี้คนนี้ให้เขียนยันด้วยนะเขียนยันจากวันเดือนปีเกิดนะครับที่สร้างเนี่ยผมก็สร้างตามตำราโบราณตามครูบาอาจารย์ไม่ได้คิดขึ้นมาเอง พระศรีวลีที่ปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวที่ดีมากนะเขาได้รถป้ายแดงมาคันหนึ่งเขาบอกว่าซื้อรถด้วยเงินสดในราคา เก้าแสนหกพัน บาทเนี่ย เขาถูกหวยล้านกว่าบาทเนี่ยเขาส่งมาให้ดูเนี่ย เนี่ยล้านสามแสนกว่าบาท บางคนได้เงินหนึ่งล้านบาทมาเนี่ย เขาบอกว่าเขียนยันกับอาจารย์มามหัศจรรย์มากๆสดๆได้รับเงินเนี่ย หนึ่งล้านเนี่ยไม่ใช่ความฝันเนี่ยมันคือเรื่องจริงเนี่ยนะฮะ เขาได้เงินมาหนึ่งล้าน นี่ก็เป็นประสบการณ์นะก็ท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลก็เอาไปบูชาให้มันถูกนะเป็นสร้างกระบวนการความเชื่อเพื่อคอนเน็กกับพลังงานเครื่องรางเพราะเราสร้างเครื่องรางในตำแหน่งดวงดาวที่ดีอยู่แล้วนะพอเราจูนความเชื่อในมิติของความเชื่อเป็นพลังงานอย่างหนึ่งให้เข้ากับจูนเป็นพลังงานเลเวลเดียวกับเครื่องรางอะนะฮะความอัศจรรย์มันจะเกิดอย่างรวดเร็ว